รายงานผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน PA สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมิน หนึ่ง นายสมานบุญจนะ ประธานคณะกรรมการ สอง นายสมชัยพรหมจารี คณะกรรมการ สาม นายคณาณชภูมิภูขาว คณะกรรมการ โรงเรียนคำไฮพิทยาคม ตั้งอยู่เลขที่ สองสองสอง หมู่ สอง ตำบลผาสุก อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต สอง เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่ สาม จำนวน สองร้อยยี่สิบสอง คน เนื้อที่ สิบหก ไร่ เขตพื้นที่บริการ จำนวน สาม หมู่บ้าน ประกอบด้วย บ้านคำไฮหมู่ สอง บ้านคำไฮน้อยหมู่ สิบสี่ และบ้านคำบงสมสวัสดิ์หมู่ สิบห้า ชื่อสถานศึกษา โรงเรียนคำไฮพิทยาคม ได้เปิดโรงเรียนอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ สอง พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบ ปัจจุบันบริหารงานโดย นางตีประดับบุญสาร ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนคำไฮพิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต สอง ส่วนที่ หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง หนึ่ง การปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา และมีภาระงานตามที่กคศกำหนด หนึ่ง ภาระงานจะมีภาระด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์นวัตกรรม ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย และด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เป็นไปตามกคศกำหนด สอง ผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา เป็นการประเมินผลการปฏิบัติงานตามหน้าที่ และความรับผิดชอบของตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ตามที่กำหนดไว้ในมาตรฐานตำแหน่ง ทั้ง ห้า ด้าน จำนวน สิบห้า ตัวชี้วัดดังนี้ ด้านที่ หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ หนึ่งจุดหนึ่ง การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน และจัดโครงสร้างหรือระบบการบริหารงานสถานศึกษา ที่เอื้อต่อการพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายใน ของสถานศึกษา โดยกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา และประกาศให้กลุ่มผู้เกี่ยวข้องทั้งภายในและภายนอกรับทราบ จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี ที่สอดคล้องกับแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา หนึ่งจุดสอง การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา มีการจัดทำหรือพัฒนาหลักสูตรรายวิชา หรือสาระการเรียนรู้ที่รับผิดชอบ โดยมีการวิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัดเพื่อจัดทำ คำอธิบายรายวิชาหน่วยการเรียนรู้ รวมทั้งมีการประเมินความสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัดหรือผลการเรียนรู้ หนึ่งจุดสาม การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และปฏิบัติการสอน การจัดการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ Active Learning จึงเป็นกระบวนการจัดการเรียนรู้ตามแนวคิดการสร้างสรรค์ทางปัญญา ที่เน้นกระบวนการเรียนรู้มากกว่าเนื้อหาวิชา เพื่อให้ผู้เรียนสามารถเชื่อมโยงความรู้ หรือสร้างความรู้ให้เกิดขึ้นในตนเอง หนึ่งจุดสี่ การส่งเสริม สนับสนุนการพัฒนา หรือการนำสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีการส่งเสริม สนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อ นวัตกรรมและเทคโนโลยี ทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนการสอน กำหนดนโยบายการใช้สื่อ ไอ ซี ที ในสถานศึกษาที่ชัดเจน จัดหามีอินเทอร์เน็ตสำหรับการเรียนรู้ภายในห้องสมุด ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ หรือห้องเรียนอย่างครอบคลุม หนึ่งจุดห้า การนิเทศกำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา โดยโรงเรียนจัดทำคำสั่งแต่งตั้งผู้นิเทศภายใน ทำแผนการนิเทศภายในอย่างเป็นระบบ และครอบคลุมทุกห้องเรียน ปฏิบัติตามแผนการนิเทศอย่างสม่ำเสมอ บันทึกการนิเทศภายในที่เป็นปัจจุบัน ตรงตามปฏิทินที่กำหนด มีร่องรอยหลักฐานที่ครูนำข้อเสนอแนะจากการนิเทศไปสู่การปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง หนึ่งจุดหก การศึกษาวิเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา โรงเรียนคำไฮพิทยาคม มีการบริหารจัดการเป็นระบบชัดเจน มุ่งเน้นการบริหารแบบมีส่วนร่วม และดำเนินการตามระบบ พี ดี ซี เอ จึงทำให้การดำเนินงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อย มีประสิทธิภาพ โดยแบ่งสายงานการบริหารงานเป็น สี่ กลุ่มคือ กลุ่มบริหารวิชาการ กลุ่มบริหารงบประมาณ กลุ่มบริหารงานบุคคล และกลุ่มบริหารทั่วไป การพัฒนางานการบริหาร และการจัดการศึกษา คือการปรับปรุง พัฒนาการบริหาร และการจัดการศึกษาให้เกิดความคล่องตัว รวดเร็วชัดเจน สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา สองจุดหนึ่ง การบริหารจัดการสถานศึกษา เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีการกำหนดมาตรฐานของสถานศึกษา การจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ระยะเวลา สาม ปี การจัดทำแผนปฏิบัติงานประจำปี มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา มีการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา และจัดทำรายงานคุณภาพการศึกษา ประจำปี ใช้หลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม มีการแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารสถานศึกษา เพื่อปรึกษาหรือหารือการดำเนินงานต่างๆของโรงเรียน สองจุดสอง การบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนมีการส่งเสริมการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ พัฒนาองค์ความรู้ พัฒนากระบวนการคิดวิเคราะห์ ทักษะการสื่อสาร พัฒนาสมรรถนะ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับพัฒนาการของผู้เรียน พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้สอดคล้องกับความต้องการของนักเรียน ผู้ปกครอง และท้องถิ่น และส่งเสริมศักยภาพนักเรียนเพื่อการศึกษาต่อ สองจุดสาม การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนคำไฮพิทยาคม ดำเนินระบบการดูแลช่วยเหลือผู้เรียน อย่างเป็นระบบโดยการรวบรวมข้อมูล วิเคราะห์ สังเคราะห์ จัดทำ และใช้สารสนเทศของผู้เรียน จัดทำโครงการ และกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ โดยวิธีการที่หลากหลาย เพื่อส่งเสริม ป้องกัน และแก้ปัญหาของผู้เรียนรายบุคคล สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม สามจุดหนึ่ง การกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมการบริหาร พัฒนาประสิทธิภาพของระบบการบริหารจัดการ โดยวิธีการพัฒนาระบบการประกันคุณภาพการศึกษาทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา สร้างความเข้มแข็งในการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยใช้นวัตกรรม เทคโนโลยีดิจิทัล ในการขับเคลื่อนสู่ความเป็นเลิศ สามจุดสอง การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา มีการกำหนดนโยบายการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยใช้นวัตกรรม ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของแผนกลยุทธ์การพัฒนาสถานศึกษา ที่บุคลากรทุกคนจะต้องร่วมกัน บริหารจัดการเพื่อให้เกิดนวัตกรรมใหม่ๆ ทั้งนี้ ผู้บริหารจะต้องชี้แจงให้บุคลากรมีความเข้าใจตรงกันว่า การสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ เช่น เทคนิคการสอนแบบใหม่ การพัฒนาสื่อการเรียนการสอนแบบใหม่ การพัฒนากิจกรรมเสริมการเรียนรู้ สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สี่จุดหนึ่ง การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ได้แก่ ข้อตกลง ระบบ ระเบียบของความสัมพันธ์ และมีวัตถุประสงค์ร่วมกัน มีวัตถุประสงค์เฉพาะเรื่อง สำหรับขั้นตอนในการสร้างเครือข่ายคือ การอภิปราย รับฟังข้อเสนอแนะเกี่ยวกับนโยบาย และมีแนวทางการสร้างเครือข่ายการพัฒนาทิศทางของสถานศึกษา โดยจัดให้มีกลุ่มบุคลากร ทุกฝ่ายเข้ามามีส่วนร่วม ทั้งครูและบุคลากรทางการศึกษา สี่จุดสอง การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา สถานศึกษาเป็นหน่วยงานทางการศึกษา ระดับปฏิบัติการที่สำคัญที่สุด มีสิทธิหน้าที่หรืออำนาจหน้าที่ความ รับผิดชอบ และขอบเขตวัตถุประสงค์ ของการจัดตั้งที่กำหนดไว้ในกฎหมาย คือ เป็นส่วนราชการที่มีสภาพเป็นนิติบุคคลตามกฎหมาย ว่าด้วยระเบียบบริหารราชการ ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ห้าจุดหนึ่ง การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เป็นการเสริมสร้างหรือปรับปรุงตนเองให้ดีขึ้นโดย ศึกษาค้นคว้าหาความรู้ จากตำรา หรือแหล่งข้อมูลทันสมัย สามารถใช้เทคโนโลยีใหม่ๆตลอดจน เข้าร่วมประชุม อบรม สัมมนาทุกครั้งที่มีโอกาสการเข้าร่วม เป็นสมาชิกที่ดีขององค์กรวิชาชีพ โดยการมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาวิชาชีพ ได้แก่ การเป็นผู้ริเริ่ม ผู้ร่วมงาน ผู้ร่วมจัดงาน หรือกิจกรรม รวมทั้งการเป็นผู้เสนอผลงาน และเผยแพร่ผลงานขององค์กร เพื่อให้สมาชิกยอมรับ และเห็นคุณประโยชน์ของผู้บริหารที่มีต่อการพัฒนาองค์กร ห้าจุดสอง การนำความรู้ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการ สถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษา ทุกคนจะทำแผนการเรียนรู้ และจัดการเรียนการสอน ตามแผนการจัดการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ส่วนที่ สอง รายงานผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน ที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ผู้รายงานได้เสนอข้อตกลงในการพัฒนางาน ที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา เรื่อง การพัฒนารูปแบบการนิเทศภายใน แบบร่วมพัฒนา โดยใช้กระบวนการ Active Learning การใช้นวัตกรรมที่เป็น Best Practice การแก้ปัญหาอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ มีผลการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล กลยุทธ์การนิเทศ การจัดการเรียนการสอน โดยใช้กระบวนการนิเทศภายใน แบบร่วมพัฒนา โดยใช้กระบวนการ Active Learning และ พี แอล ซี กำหนดอยู่บนพื้นฐานหลักความต้องการ เป็นรูปแบบหนึ่งของการแก้ปัญหาเชิงตรรกวิทยา ซึ่งประกอบด้วยสิ่งที่ป้อนเข้าไป กระบวนการหรือการดำเนินงาน ผลผลิตหรือการประเมินผล ในการดำเนินงานนิเทศภายใน